โอ้ยอย่าทำนะ ได้อย่าทำมัน
ขอโทษพี่เลย อันนา
สมว่า
อันนาจะไปบอกนะตา
อันนาตีพี่แพโม
ขอโทษพี่เลย ถ้างั้นจะไปฟ้องแม่ตานะ
ขอโทษพี่เลย
ถ้าแม่ตามาตีเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยอันนาอันนารังเกียจ
อันนาไปเล่นทรายกันไหม
เล่นน้ำหาดน้ำ
ไปเล่นทรายไป
ขอโทษพี่ก่อนไปเล่นทรายกัน
ใสค่ะ
ขอโทษพี่ก่อน
เล่นทรายไม่ตุลุงมันหนาว
ขอโทษพี่ก่อน
ว่ามันหนาวเล่นทรายมันหนาว
น้าตาน้องตบหัวหนู
เหรออันนาขอโทษพี่ก่อน
อะไรไปเล่นทรายไปไปเล่นทรายไป อะไรลูก นะโน่นโน่นไปเล่นทรายตรงนู้นแม่มุกดาพุ่น
ใส่นั่นตบหัวพี่เลย
ขอโทษขอโทษพี่มุกก่อนใครตบหัวพี่ขอโทษก่อนขอโทษก่อนเร็ว
พุ่นแม่มุกดา
ไม่ทำอีกแล้ว
แม่มุกดาเอ้ย แม่มุกดา
แพรมุกดา
แม่มุกดาไปไหนเนี่ย
ไปเล่นทราย
อันนั้นเราไปเล่นทราย
อันนาอยากไปเล่นทรายยังวะมันจะลุกไปเล่นทรายแล้ว
ไปเขียนทราย
คลื่นเริ่มแห้งวะ เด็กขึ้นอ่ะ
แม่มุก ทำมันสูงให้ ไปเล่นทรายไปไปเล่นทราย
วันนี้ขึ้นไปเล่นทรายค่ะเพื่อนๆ ไปเล่นทรายไหมลูก
ลองดูตรงนี้มันจะมีอะไรอาแกะ
อ้าวโดนตากัน
อาแกะ ไม่มี ขึ้นมาแล้ว มาแล้วไป อันนั้นแหละต้อง
เล่นเลยลูกเล่นเลย
มาเล่นอยู่ตรงนี้หนูนะ
มาเล่นมาเล่น
อันนั้นเราไปเจอห้องมัน
ไปไหนล่ะลูก นี่ไปเล่นกับป้าเนี่ยอันนา ไปเล่นกับป้า
ไป
เอาไปฉี่ไปฉี่ข้างล่างเลยเดี๋ยวคุณแม่พาไป ไปฉี่เลย นั่งลงนั่งลงนั่งลง เดี๋ยว
อันนาลองแกะดูว่ามันมีอะไรอ่ะ แกะดู
เดี๋ยวน้องฉี่อยู่น้องฉี่อยู่ เอาขึ้นเอาขึ้นเสร็จยัง เอาขึ้นเอาขึ้น
มานั่ง